สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงการออกแบบสื่อออนไลน์นะครับ ผมชอบคำพูดของคุณจัสติน รีชนะครับที่ Teaching System Lab ที่ MIT นะครับมากว่า เขาตั้งข้อสังเกตนะครับว่าคนเราโดยปกติเนี่ยเรียนรู้ออนไลน์ได้เก่งมากหมายถึงไปขวนขวายหาความรู้ออนไลน์มาเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับเราทำกันได้ค่อนข้างดี แต่พอมาเป็นเรียนหนังสือออนไลน์ สถานการณ์กลับตาลปัตรครับ เห็นชัดเจนเลยอย่าง ลูกผมนะครับอายุ 8 ขวบ 6 ขวบเนี่ยเขาชอบเล่นเกม Minecraft มาก เขาสามารถที่จะไปหาความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเกมนี้ออนไลน์ได้ไม่มีปัญหาเลยเข้า Google นะครับรู้วิธี search ว่าจะต้องค้นอย่างไรเพื่อที่จะได้ความรู้มา แต่พอเป็นการเรียนออนไลน์นะครับเรียนหนังสือออนไลน์อย่างลูกชายผมเนี่ยนะครับถ้าไม่มีแม่นั่งอยู่ด้วยเนี่ยเขาจะไม่สามารถทำได้เลย ก็น่าสงสัยนะครับว่าทำไม2รูปแบบนี้ไม่เหมือนกัน ก็ <coughs> ข้อสังเกตนะครับของเขาก็คือว่าแรงบันดาลใจ นะครับในการเรียนรู้ของ2แบบนี้ไม่เหมือนกัน อย่างแรกก็คือคนเรียนเนี่ยเขาอยากรู้อยากได้ความรู้เขาก็ไปขวนขวายหามา แต่แบบที่2นะครับมักจะถูกกำกับโดยหลักสูตรโดยอาจารย์นะครับบอกว่าเขาควรที่จะรู้อะไร ฉะนั้นสถานการณ์เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ก็อันนี้เป็นจุดตั้งต้นที่ดีนะครับในการดีไซน์สื่อออนไลน์ของอาจารย์ครับ เพราะว่าผมคิดว่าสำคัญนะครับที่อาจารย์จะต้องเข้าใจว่า ผู้เรียนเนี่ยอาจจะไม่ได้ มีความตั้งใจนะครับอยากที่จะขวนขวายหาความรู้ที่อาจารย์กำลังถ่ายทอดให้เขาผ่านหนังสือออนไลน์นี้ ฉะนั้นข้อควรระวังสำคัญที่สุดเลยนะครับของการออกแบบสื่อออนไลน์ก็คืออย่าใช้โมเดลครูตู้ครับ โมเดลครูตู้เนี่ยก็คือหมายถึงกระบวนการที่อาจารย์สอนแบบเดิมครับเมื่อก่อนเคยยืนสอนหน้าชั้นอย่างไรก็ถ่ายวิดีโอออนไลน์สอนหน้าชั้นแบบนั้นแล้วคาดหวังว่า นักศึกษาจะเปิดดูวิดีโอเหล่านั้นแล้วสามารถที่จะเรียนได้ผลเหมือนกับตอนที่อาจารย์สอนในห้อง ก็ค่อนข้างแน่นอนนะครับว่ารูปแบบนี้โอกาสสำเร็จน้อยมากเพราะว่าแค่สอนในห้องบางทีก็ลำบากแล้วนะครับที่นักศึกษาเขาจะโฟกัสอยู่กับเราได้ตลอดยิ่งไปอยู่เป็นวิดีโอนะครับ โอกาสสำเร็จน่าจะน้อยมากๆฉะนั้นวิธีการออกแบบสื่อออนไลน์นะครับจะแตกต่างจากรูปแบบเดิมที่อาจารย์เคยสอนแน่นอน นะครับมีงานวิจัยที่แสดงให้เห็นว่า รูปแบบนะครับของการทำสื่อออนไลน์เนี่ยควรที่จะต้องเน้น แบ่งนะครับการ บรรยายนะครับออกเป็น ชิ้นย่อยๆนะครับที่ผู้เรียนก็สามารถที่จะเข้าถึงได้โดยง่ายแล้วก็คั่นด้วยกิจกรรม งานวิจัยของ edX นะครับเขาชี้ออกมาให้เห็นนะครับว่าวิดีโอออนไลน์เนี่ยไม่ควรที่จะยาวเกิน7นาทีถ้ายาวเกินกว่านั้น ไม่มีใครดู ก็จากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเนี่ยค่อนข้างจริงเลยนะครับก็แสดงว่าเวลาอาจารย์จะทำสื่อออนไลน์นะครับก็จะต้องออกมาในลักษณะของคลิปสั้นๆนะครับคั่นด้วยกิจกรรม ลองมาดูตัวอย่างนะครับของ วิชาที่มีชื่อเสียงมากนะครับบน edX ของ MIT ชื่อว่า Introduction to Computer Science and Programming ก็วิชานี้ลองเข้าไปดูนะครับผมยกตัวอย่างมา1 week นะสัปดาห์ที่2นะครับก็จะเห็นได้ว่าพอคลิกเข้าไปดูเนื้อหานะครับอันนี้ผมก็ mark เป็นสี ให้เห็นความแตกต่างนะครับว่าสีน้ำเงินก็คือเป็นวิดีโอ แล้วก็จะคั่นด้วยสีเขียวก็คือเป็น exercise หรือเป็นคำถามนะครับซึ่งเป็นลักษณะของ formative quiz ก็คือเป็นคำถามที่เช็คนะครับว่าจากวิดีโอสั้นๆเมื่อกี้นะครับความยาว 5-7 นาทีเนี่ย ผู้เรียนเขาเข้าใจคอนเซปต์หลัก ของวิดีโอนั้นหรือไม่ นะครับซึ่งเมื่อซอยนะครับวิดีโอออกเป็นส่วนย่อยๆแบบนี้แล้วเนี่ยก็ทำให้ผู้เรียนเนี่ยเขาสามารถที่จะเข้าถึงสื่อเหล่านี้ได้จากทุกที่ทุกเวลานะครับตามอัธยาศัยของเขานะครับเขาอาจจะไม่พร้อมที่จะเรียนครบหมดนะครับ ในครั้งเดียวเขาสามารถที่จะแบ่งนะครับเวลาแล้วก็ค่อยๆเข้ามาศึกษาดังนั้นการซอยวิดีโอเป็นส่วนย่อยอย่างนี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญนะครับของคนที่คิดจะทำ online learning ครับ